Swift 1.2 GLX นะครับ ปีใหม่ ออปชันแน่น ดีไซน์สวย โดนใจวัยรุ่นนะครับครับประหยัดจากป้ายแดงลงไปถึง 200,000 บาทเลยนะครับก็คันนี้นะครับมาในราคา 399,000 บาท ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนสตาร์คาร์รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้ารถ Suzuki Swift 1.2 GLX นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปจากปี 2019 นะครับ จด 20 นะครับ คันนี้บอกเลยว่ามาแบบสีขาวนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ดูดีมากๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่ามีออปชันมาแน่นๆนะครับ กับปีของเขาที่ให้มาค่อนข้างคุ้มนะครับ กับรถมือ 2 เนี่ย บอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับกระโฉมด้านหน้าของ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับ ดีไซน์นะครับ ดูหรูหราแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวในเวลาเดียวกันบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับนี่ครับกระจังหน้านะครับเป็น honey grille นะครับเนี่ยเป็นรวงผึ้งอย่างนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแถมมีชุดแต่งนะครับ ปิดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่ จะเป็นเหมือนเนี่ยครับสีแดงคาดมาตัดกับสีขาวและสีดำได้อย่างดีนะครับคันนี้แล้วก็มีโลโก้ซูซูกินะครับเป็นโครเมียมสวยเลยครับเด่นๆต่อมานะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับจากข้างในเดี๋ยวมีให้ดูนะครับ ข้างในนะครับ ตอนที่ไปรีวิวด้านในเดี๋ยวจะชี้ให้ดูและตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ daytime running light นะครับ นี่จะซ่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เวลาเขาติดเขาเป็นยังไงแล้วก็นะครับต่อมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับฝนตกหมอกจัดก็ไม่ต้องกลัวนะครับคันนี้ให้มาแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ามันสวยจริงๆครับนี่ก็สมกับปีเขาครับเนี่ยปี 2019.20 นะครับ ดูความโค้งมนนี่นะครับ นี่มันดูเท่นะครับคันนี้บอกเลยว่าดูเท่มากๆแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวเครื่องของเขานะครับ ว่าเครื่องของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปเลย โอเคนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ double overhead camshaft 83 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับระบบหัวฉีด Duo Jet นะครับ หัวฉีดคู่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับคันนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ดูเลยนี่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ สภาพเครื่องนะครับรถปี 19.20 บอกเลยว่าสภาพยังใหม่อยู่นะครับ อยากจะให้ดูกันที่เรื่องสภาพนะครับ ดูได้เลย นี่นะครับน็อตนะครับ ไม่มีขยับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ จะดูสกปรกนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างเดี๋ยวจิกให้ดูเลยนะครับ นี่จิกจิกนี่นี่นี่โอ้โหจิกเข้านะครับนี่เห็นเป็นร่องเลยนะครับ นี่ไม่ได้นิ่มเกินไป ไม่ได้แข็งเกินไป บอกเลยว่ายังสวยอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่อาจจะเห็นบ้างนะครับเม็ดอาร์คมันค่อนข้างจางนะครับ ตรงนี้มันมองยากนะครับสีขาวก็มองค่อนข้างยากนะครับให้ดูข้างขวาด้วยนะครับ นี่ นี่ครับโอ้โห บอกเลยว่าสะอาดตาจริงๆนะครับคันนี้ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับถ้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เรามีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก่อนออกรถอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าได้ไปอุ่นใจอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครนะครับกลัวว่าเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วขับออกไปแล้วจะมีอะไรบ้างผมบอกเลยว่าเรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับถ้ามีปัญหาในระยะทางที่เราบอกไปก็เอามาให้เราได้นะครับบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับมีบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับและในส่วนของเครื่องยนต์ผมก็จะพูดโดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด้านข้างนะครับว่าเขามีอะไรกันบ้าง นี่เริ่มจากด้านข้างก็ต้องเริ่มจากที่ล้อก่อนเลยนะครับนี่ ล้อนะครับเป็นล้ออลลอยขอบ16นะครับบอกเลยว่าสวยๆนะครับซุ้มล้อยังเหลือเยอะสามารถเปลี่ยนไปใส่ยางที่ไซส์ขอบใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับไม่ได้กินน้ำมันจนเกินไปนะครับล้อประมาณนี้นะครับนี่ซุ้มล้อนะครับมีคาดมาให้ด้วยนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับ สเกิร์ตนะครับนี่ยิงยาวถึงล้อหลังเลยคันนี้นะครับเป็น GLX นะครับ จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับถ้าเป็นตัวไม่ท็อปเนี่ยคำว่าดิสเบรกเนี่ยในล้อหลังจะหายไปนะครับจะเป็นดรัมเบรกแทนตัวนี้นะครับเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับสวยเลยสวยเลย นะครับซ่อนไว้ตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับสวยและมองเห็นได้ง่ายนะครับ ให้ดูโฉมดีไซน์ด้านข้างกันอีกรอบนะครับแบบเต็มๆนะครับบอกเลยว่ามันสวยมากๆนะครับนี่ดูได้เลยนะครับบอกเลยว่า Suzuki เนี่ยเขาฉลาดมากนะครับในการดีไซน์ด้านข้างมาเนี่ยดูได้เลยนะครับการซ่อนไฟเลี้ยวนะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นนี่นะครับกระจกนะครับเป็นดูเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับเพราะว่า เสาตรงนี้นะครับเนี่ยมันทำมาเป็นสีดำมันเลยทำให้กระจกนะครับดูเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยเหมือนรถ2ประตูนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเนี่ยเอาที่เปิดประตูหลังนะครับมาซ่อนไว้ตรงนี้ดูสวยมากๆนะครับนี่ดูได้เลย ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าฉลาดมากๆนะครับในการดีไซน์ มันดูมีความคมนะครับ แล้วยังดูเป็นรถสมัยใหม่ขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวเก่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาเลยมาเลย อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ คันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดคู่นะครับ Duo Jet นะครับนะ แล้วก็นี่นะครับให้ดูโฉมดีไซน์ด้านหลังกันแบบเต็มๆก่อน เป็นไงครับโอ้โห ดูใหญ่และดูสวยนะครับคันนี้สวยมากๆสวย สวยเลยนี่ตรงนี้จะมีไฟเบรกตรงที่3มาอยู่ตรงนี้นะครับ สวยมากๆนะครับแล้วก็จะให้ที่ปัดน้ำฝนตรงนี้มาด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเวลามองกระจกหลังแล้วฝนตกหนักๆเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นด้านหลังนะครับตัวนี้ให้มาด้วยนะครับค่อนข้างดีนะครับใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของไฟท้ายนะครับนี่เป็น Full LED หมดแล้วนะครับค่อนข้างสวยเลยในส่วนของด้านท้ายนะครับลงมานะครับเราจะเห็นได้เลยว่ามีสเกิร์ตมาให้ด้วย ตัวนี้นะครับเป็นสเกิร์ตแต่งนะครับท่ออาจจะไม่ใช่ท่อจริงนะครับเป็นท่อหลอกนะครับแต่ก็สวยนะครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถและตรงนี้นะครับตรง S Sporty นะครับก็จะมีไฟติดด้วยนะครับเวลาที่เรา กดเบรกนะครับหรือว่าเวลาถอยหลังมันก็มีขึ้นมาค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยได้ไปตรงนี้ชุดแต่งนี้สวยๆคุ้มๆกันเลย มาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างนะครับนี่ให้ดูนะครับโลโก้นะครับเงาวิบเลยนะครับโครเมียม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมขอบอกว่ามันเก็บของได้พอประมาณนะครับทำดีกว่าเจนที่แล้วเยอะเลยนะครับตรงนี้ก็คือมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับและแน่นอนนะครับจะเป็น Swift นะครับตัวนี้เป็นรถ5ประตูแน่นอนนะครับมันต้องนี่นะครับกดตรงนี้นะครับสามารถพับเบาะได้แบบ 60-40 ด้วยนะครับคันนี้ แม่ คุ้มๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้คันนี้ไปขนของด้วยไปขับด้วยผมบอกเลยว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ พื้นที่เก็บของนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูในส่วนของตรงนี้หน่อยนะครับนี่ให้ดูกันไปเลยนะครับ ว่าตอนนี้ของไม่ครบครับ เดี๋ยวเราจะจัดหามาให้นะครับในส่วนของแม่แรงแล้วก็ชุดปะยางนะครับตอนนี้ก็ประแจยังอยู่นะครับครบๆนะครับหูลากจูงมีหมดนะครับตรงนี้แต่ว่าขาดในบางส่วนเดี๋ยวเราจัดหาให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมก็จะรีวิวโดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งให้ดูนะครับว่าห้องโดยสารด้านหลังเขานั่งสบายขึ้นหรือเปล่านะครับจากตัวเก่า ไปเลย นี่นะครับเดินมานะครับอย่างที่บอกนะครับ นี่ซ่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับเนียนตาจริงๆนะครับ นี่นะครับก่อนเข้านะครับให้ดูขอบยางกันนิดนึงนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับโผล่มาแล้วโอ้โห สวยเลยสวยเลยนะครับเรียงตัวกันนะครับ ออกยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับสีขาวนี่เป็นสีที่มองเม็ดอาร์คยากมากๆนะครับปกตินี่สีอื่นมองเห็นชัดเจนกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็คืออยู่กันครบๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% นะครับให้ดูกันไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพับเบาะขึ้นนะครับแล้วจะนั่งให้ดูนะครับ ฟรึบนั่งแล้วนะครับเดี๋ยวพับอันนี้ด้วย นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือนี่ให้ดูขานะครับผมสูง 180 นะครับเหลือนะครับเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ นี่ประมาณ3 นิ้วนะครับโดยประมาณค่อนข้างโอเคนะครับตรงนี้ มีเหลือๆเลยนะครับด้านหน้าผมก็ปรับให้ผมนั่งไว้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้พื้นที่เหลือๆเลยนะครับในส่วนของเลกรูมนี่นะครับนี่ โอ้โหยังมีพื้นที่ให้นั่งด้านซ้ายอีกเพิ่มนะครับนี่ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับ โอ้เป็นไงครับพอปิดประตูการเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับรู้สึกเงียบขึ้นเยอะเลยนะครับเสียงถนนที่เต็นท์เราเนี่ยเราอยู่ติดถนนเสียงมันค่อนข้างดังเราปิดประตูปุ๊บการเก็บเสียงคันนี้ผมบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับดูข้างบนนะครับนี่ โอ้โหนี่นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นใช้สีเบจตัดกับสีดำนะครับข้างล่างเป็นสีดำข้างบนเป็นสีเบจสวยนะครับดูสบายตาดีนะครับเวลาเงยหน้าขึ้นบนเนี่ยและแถม headroom ก็ยังเหลือเยอะด้วยนะครับ headroom เหลือค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ1กำปั้นเต็มๆเลยนะครับไม่ใช่ครึ่งกำปั้น1กำปั้นเต็มๆบอกเลยว่าหัวไม่มีกระแทกแน่นอนนะครับนี่นะครับจะเดินทางไกลนะครับก็ทำได้นะครับขนคนได้คันนี้ผมบอกเลยว่าโอเคนะครับแต่ในเรื่องของการเก็บสัมภาระผมว่ามันก็พัฒนาขึ้นนะครับสำหรับในรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในส่วนของห้องคนขับด้านหน้านะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็คันนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับให้มา2ดอกอย่างที่ผมบอกไปนี่ ครับกุญแจ keyless 2ดอกทำอะไรได้บ้างอันดับแรกนะครับเอากุญแจ keyless ติดตัวไว้นะครับนี่กดตรงนี้ ตืดทีหนึ่งนะครับตืดทีหนึ่งแล้วมันจะล็อกนะครับนี่คือล็อก กด ตึ๊กอีกทีหนึ่งปลดล็อกนะครับอันนี้แต่จะปลดล็อกในฝั่งของแค่คนขับนะครับเป็นระบบป้องกันความปลอดภัยเขานี่เข้ามาด้านในนะครับนี่อยากจะให้ดูดีไซน์หลายๆอย่างนะครับบอกเลยว่ามันสวยมากๆนะครับคอนโซลหน้านะครับโอ้โหสวยมากๆสวยจริงๆนะครับนี่จะให้ดูเรื่องการวางเท้านะครับไม่ติดนะครับเท้าซ้ายผมมีที่พักเท้านะครับนี่นะครับเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะครับไม่มีติดนะครับทำได้นะครับค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมปิดประตูให้นะครับ นี่ โอ้โหเก็บเสียงได้อีกเยอะเลยนะครับคันนี้เก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับตะกี้นี้มีคนฉีดล้างรถอยู่นะครับก็คือจะให้เห็นเลยว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับคันนี้ มาดูในตัวของพวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับดูได้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับตรงนี้นะครับเป็นกลมๆเลยครับเหมือนซาลาเปาค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม multifunction นะครับเพิ่มลดเสียงได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับสามารถนะครับกรอเพลงได้เลือกสถานีได้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเปิดข้อมูลนะครับเปิดข้อมูลตรงหน้าจอตรงนี้ครับจะมีในส่วนของเรื่องอัตราการกินน้ำมันเวลานะครับเวลาที่เราจอดรถนิ่งๆก็มีนะครับก็คือมีหมดเลยนะครับข้อมูลตัวนี้สามารถกดได้ตัวนี้ก็คือเป็นตัวปิดเสียงนะครับสำหรับตัวนี่นะครับวิทยุเดี๋ยวตรงนี้นะครับสามารถต่อบลูทูธได้นะครับนี่บลูทูธนะครับรับสายวางสายนะครับมีให้นะครับค่อนข้างโอเคเลยและคันนี้นะครับตัวท็อปนะครับนี่ Airbag นะครับมีทั้งหมด6จุดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ6จุดของเขาเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับเรื่องความปลอดภัยมีมาให้อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม cruise control นะครับถึงจะไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับแต่ก็ตัวนี้ก็คือให้มาค่อนข้างโอเคแล้วสามารถนะครับเซต Cruise Control ได้เพิ่มบวกลบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของนี่นะครับ Cancel ก็คือ Cancel Cruise Control ไปค่อนข้างโอเคนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตรงด้านข้างนะครับนี่ปุ่ม Push Start นะครับกุญแจ keyless มีปุ่ม Push Start มาให้เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับเดี๋ยวให้ดูฟังเสียงกันอีกสักรอบนะครับว่าเสียงนอกดังไหม นี่นะครับก่อนอื่นก็ดูนี่กันก่อนเลยคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ traction control นะครับปุ่มนี้นะครับสามารถปิดได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าถนนลื่นก็เปิดไว้ดีแล้ว ต่อมาก็จะเป็นนี่นะครับ idling stop engine นะครับก็คือในส่วนของตรงนี้ถ้าเราเหยียบเบรกนานๆนะครับดับเครื่องยนต์เองช่วยประหยัดน้ำมันนะครับแต่ขับในเมืองไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับก็ถ้ารำคาญก็ปิดได้ตรงนี้นะครับที่ผมเคยบอกนะครับปรับระดับไฟหน้านะครับสูงต่ำค่อนข้างโอเคนะครับตรงนี้ ไม่แสบตาผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างแน่นอนนะครับ และแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม central lock แล้วก็ล็อกก็ขึ้นลงกระจกให้ด้วย ตัวนี้นะครับ กระจกนะครับนี่เป็นขึ้นลงนะครับ ได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ทุกฝั่งเลย แต่ในฝั่งของคนขับนะครับ ก็จะมีลงออโต้นะครับ แต่ขึ้นไม่ออโต้นะครับเสียดายนะครับ Suzuki Swift ไม่ได้ให้มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น CD วิทยุนะครับ MP3 นะครับ บอกเลยว่าโอเคนะครับ ในตัว Navi เขาเนี่ยจะเป็นจอ touch screen นะครับ แต่ตัวนี้ให้อย่างนี้มา ผมบอกเลยว่ามันก็ประหยัดดีนะครับ ถ้าตัวจอเนี่ยมันเสียไปตั้ง 20,000 เลยนะครับ ในตัวของ มือหนึ่งนะ มือหนึ่งเนี่ยราคาตัวมือหนึ่งจะโดดไปเลยนะครับ ถ้าเป็นจอ touch screen มาให้เนี่ย แต่ตัวนี้ให้มาอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ประหยัดตังค์ดีไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้นะครับลงมานะครับแอร์นะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวผมกดสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าแอร์เปิดประมาณไหน นี่นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่ในส่วนวิทยุกับแอร์นะครับ เวลามันติดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือเวลานั้นเราอยากจะปรับออโต้นะครับ ก็แค่กดเข้าไปปุ๊บนี่นะครับ จะมีออโต้ขึ้นนะครับ เราปิดก็ปิดอย่างนี้เลย นี่นะครับ ก็คือนี่เปิดออโต้นะครับ โหมดนะครับ นี่เป่าขา เป่าขาอย่างเดียวนะครับ นี่อันนี้เป่าหน้านะครับ เป่าขาเหมือนเดิมนะครับ วนและโอเค มาดูในส่วนของต่อมานะครับ ข้างล่างนะครับก็จะมี USB นะครับ AUX นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ โอเคปุ๊บนี่นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ มี USB AUX อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ แงะขึ้นมาปุ๊บนี่นะครับชาร์จไฟได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ 12 โวลต์หรือ 120 วัตต์ ลงมานะครับที่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยขับง่ายๆนะครับ แถมประหยัดน้ำมันนะครับ การขับขี่คันนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากๆอย่างแน่นอนนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ โอเคเลยนะครับคันนี้ดันลงมาด้านหลังตรงนี้นะครับ ผมลืมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังก็มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้1ช่องใหญ่ๆนะครับ ต่อมานะครับ ในจุดที่ผมลืมบอกนะครับ คันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะผ้ามาด้วยนะครับ ระบายความร้อนง่ายนะครับ นุ่มสบายนะครับ แถมมีลวดลายเล่นๆนิดๆน้อยๆนะครับ ก็สวยดีนะครับ สวยเลยนะฮะ มาดูในเรื่องของไมล์กันบ้างดีกว่านะครับ ไมล์นะครับอยู่ที่นี่นะครับ 119,000 นะครับ สำหรับตัวผมเนี่ยมองว่าไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ อยากจะให้ดูกันในเรื่องของสภาพรถนะครับ ว่าสภาพรถเขาเนี่ยยังดีอยู่ การนั่งก็สบายนะครับ นี่แล้วพวงมาลัยเนี่ยผมลืมพูดไปเลยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ นะครับ ขึ้นลงนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ 4 ทิศทางนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับใครที่ตัวสูงนะครับ รู้สึกว่าขาติดพวงมาลัยจะเข้าจะออกลำบากเนี่ย ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ และก็สำหรับเจ้า Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2019.20 คันนี้นะครับ มาในราคาค่าตัวเพียง 399,000 บาท ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงลงไป 200,000 กว่าบาทเลยนะครับ ขอย้ำอีกนิดนึง เรื่องของไมล์นะครับจะเยอะแต่ว่าเราอยากจะให้ดูกันที่สภาพของรถนะครับ ก็คือรถเนี่ยสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับ ก็อยากจะให้ดูกันในเรื่องของตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าคันนี้ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ เบอร์ติดต่อกันด้านล่างนะครับ โทรมาได้เลยมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ หรือใครสะดวกแอดจากเพจนะครับเพจสตาร์คาร์รถยนต์มือ 2 ก็สามารถทักมาหาแอดมินเราได้นะครับ เราพร้อมตอบตลอดเวลานะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะดูรถตัวจริงนะครับ สามารถมาได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว 3 แยกวัดบ่อทองนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะมีโดยรวมประมาณนี้นะครับ กับเจ้า Suzuki Swift 1.2 GLX ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ